ท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft แล้วก็ Foxy Fair พบกับแขกรับเชิญ
กูมาเอง
<laughs> มิกเต้นะครับผม หรือว่าเรียกผู้การก็ได้นะเอาผู้การไปแล้วเหรอเฮ้ยรอด้วยดิแหมไปเลยไม่บอกเนี่ย
ไปแบบตาย
อืม
หยอง
ผมนี่ตายเลย
หลงหอก
ก็ชืบไอ้นั่นมันไรน่ะ
ลาวาดีวะมันจะอะไรล่ะกับรางรถไฟไง
ไม่ กับหลังรถไฟข้าว่าอันนี้ต้องขึ้นไปสินะ
ไม่ค่าว่ามันเคยเล่นแล้ว <laughs> ไม่ได้เคยเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นแบบนอกก่อนที่จะถ่าย
อืม
<laughs> เห็นเหมือนอะไรสักอย่าง
เฮ้ยจิ๊บอู
เฮ้ยเจ๊อุ้ยถึง
้ เกยได้แล้วเว้ยได้แล้วเกินเดี๋ยวผมรอนะ
เฮ้ยเจ๊
ขึ้นไหนไปกัน
เฮ้ย
ขึ้น
เฮ้ย
มาอีก
มันไม่ได้วะ
ขึ้นมาอีกนิดนึง ต้องลงต้องมาอีกนิดนึงถอย
นี่ดูกูไต่ได้ <laughs> โอ้เชิด วนอยู่นี่แหละ
เออขึ้นมาอีกนิดนึงมันต้องใช้สมาธิ ขึ้นเดินมาอีกนิดนึง
จึ๊บโอ้เอ้ยไม่ได้อะ
ดึงมาอีกนิดนึงมันหัวมันต่ำนี่ฮะ
เฮ้ย เดี๋ยวเหอะอย่าให้กูทำสิ่งนี้ <laughs> กูได้ละถึงละไปเข้า
ได้แล้วเหรอ
หยองโอ้กูจะ <laughs> ทำไมมัน
หัวมันต่ำ
ฮึดจึ๊ดน่ะน่ะอันน่ะ อันน่ะ น่ะ <laughs> เออเออจะเอาขึ้นมาหลังคาทำไมวะ
ขึ้นมาหลังคาแล้วก็ไปทางนี้ดิ
ใครขุดวะ
แล้วไปไหนต่อ
ให้ลงมาเลย
ลง
ลงไม่ได้นี่หว่า จะบอกนะ กูต้องลงทางไหนวะ ลงฝั่งซ้ายนี่แหละมั้ง อุ้ยลงตรงนี้มาลงตรงนี้
ตรงไหนวะ
เฮ้ย เอาไปไม่ได้อ่ะ
เอ้า ไปใหม่ดิ
ไปไม่ได้วะ
เฮ้ยมีทางอันนี้ด้วย ตึ้งตึ้งตึ้ง
เฮ้ยต้องไปผ่านทางต้นไม้ว่ะ มันบอกว่าลงเออนั่นไงถ้ำนี่ไง
อ๋อเหรอ
ต้องไปถ้ำเนี่ย
ไปถ้ำอีกเหรอ แน่ใจนะต้องไปถ้ำ
นี่ไง ต้องไปทางนี้
โอ้แร่เต็มเลยกูขุดได้ไหมเนี่ย
โอ้เชี่ยจริงๆด้วยต้องโดดว่ะแบม
ไหนวะ
เฮ้ยจิกู
โอ้โห ยากลำบาก ฮึบ อืมชึบ ชึบ ปิดกล่องไป
ติดพีไหมเนี่ย ไม่
ดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู วู้ไม่ได้เซฟ
มันเซฟไม่ได้ก็
ไงเว้ย
เจ็บนะเว้ย
นี่ นี่มันต้องยัง เออ ไปแล้ว
มันต้องอย่างงี้แซ่ ไปทางไหนต่อวะเนี่ย
แต่ทางนี้อ่ะ
ต้องไปทางนู้นเหรอ ใช่ กูต้องโดดนะ
เฮ้ย อีกแล้ว
เฮ้ย โอ้โห โดดถึง เฮ้ย โดดถึงอีก โอ้โห โดดถึงได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยจ้า
ไอ้บอกว่าคนมันเทพ
แมว เอาไปไหนแบบ
หืม
ไปไหน
อยู่นี่
เข้ามาทางนี้เนี่ย โอเค
ว้าว ทักไปหาเตด <laughs> แบบรวดเร็ว
วุ้ระ เอา
ฮึบ <laughs> อย่างนี้ก็ได้
ฮึจ้านะ ฮึจ้า เอา กูติดเลย
ติดกูนี่แหละ
หยอง หยอง หัวกูติดเลยวะเนี่ย
ตก
วู้ เฮ้ย กูตกเหมือนกันเลยมาได้ กูขึ้นตรงนี้ โอเค วาร์ปมา วาร์ปมาอีก
มึงโดดได้อะ ไอ้เหี้ย ลงมาหมดเลย ลงมาหมดเลยอะ
เอาเว้ย กู
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เว้ย ตกอีก
โอ้ อันนี้ต้องทำอย่างนี้
ทำงี้เว้ย เขาพาทำงี้ เฮ้ย ยังไงวะ อ๋อ เดี๋ยวบอกไว้ เฮ้ย เอาไม่ใช่ มันโดดไป เฮ้ย จะเอา กูติดอะไรวะ กูติดตัวอะไร กูติดตัวอะไร กูติดตัวอะไรวะ มีบล็อกเหมือนอะไรวะ ไม่เป็นไร กูไปงี้ก็ได้
เอ้ย เดี๋ยว อย่างนี้ก็ได้เหรอ
เฮ้ย พี่เลมอะ
เฮ้ย โกเลม
เฮ้ย พี่เลมมาทำอะไร โอ้ ผูกเป็นคอหมาเลยนะ มาดีลูก ทำอะไรลูก มึงขวิดกูไม่เข้าหรอก มึงขวิดกูไม่เข้าอะ
อะไรเลม โอ้
อู้ เลมตีเพื่อนไม่ดีนะเพื่อน เลมมาตีคนอื่น ขอดาบหน่อยดิ
นั่นมันเลม
ขอดาบหน่อย ขอซอร์ดอาร์ตออนไลน์
เฮ้ย เลม ได้ข่าวว่าเลมมันน่ารักไม่ใช่เหรอวะ
โอ้ เชี่ย เออ ก็ใช่นะ เลม
นี่ไง นี่ไง เลม
ไม่ใช่
น่ารักปะล่ะ ใช่แล้ว
สองเต้าเลยแหละ
สองเต้า มึงดูอะไรตรงนั้นวะ
ก็มันใหญ่ที่สุดไง
โอ้ยเอมิเลียใหญ่กว่าเฮ้ยเรามาพูดอะไรถึงนี่เนี่ย
<laughs> มันบอก
เราเป็นคนเหินกามจริงๆเลย
ถ้าเกิดสไนบาเลตไม่มีบาร์มันก็จะเลทนะเลท18เลยนะ
เออเฮ้ยมึงรู้ไหมบาร์แปลว่าอะไร
บาร์แปลว่าอะไรวะโอ้
บลา
กูต้องหมอบไปใช่ไหมเนี่ย
บลา สรุปมึงต้องพูดว่าชั้นไหนไหมเนี่ย
โอ้ก็นอ
กางเกงใน
กูต้องไปทางไหนวะเนี่ยอ้อมเหรอ
ปากกาแดง
ปกด
กอปากกาดอปากกาแดง
ไปมาเขารู้แล้วทำอะไรดีไปมาฟังเสียงเนี่ย
ทำอะไรวะ
มึงตอนขุดเหมืองนั่นไง
อ๋อ อะไรที่เต็ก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 
ยังตามเคย
มึงไปแล้วเหรอ
มาแล้วเนี่ย
เอ้ยขึ้นไปก่อนเลย อู้ข้ามอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่จะไปยังไงวะเนี่ยนั่นเนี่ย เฮ้ยโอ้โหกูเซฟได้กู
อ้ว
แท็กมาแล้วแท็กมา
โอเคแท็กมาแล้ว
ตกไปอีก
โอ้ทำไมกู
คือสรุปมันไปทางดีๆไม่เป็นเรื่องไงทำไมมันต้องปีนรั้วบ้านอะ
เออ ก็ว่างั้นแหละจริงๆกูขึ้นตรงนี้ก็ได้นี่นะ
แต่ตรงไหน
โอมขึ้นไปก่อนเลย ไอ้
กูจะปีน
ไอ้เต้นกูอยู่ทางดีว่ะ
กูจะปีนเสาไฟขึ้นไปกูจะไปนู่น
อืม
ออกกูจะไป
เนี่ยนั่นแหละเหรอ
ออก
โอ้ ยากลำบากแต่ว่า อย่างนี้ก็ได้
โอ้ แท็กมาแท็กมาแท็กมา
ไม่ต้องแท็กละ
มันทำอะไร
ฉันจะรอเฝ้าวองอยู่ตรงนี้นะข้างบน
เชี่ย คือยังไงต่อลงน้ำบ่อน้ำแบบนินจาเว้ยเอากูลงดิน
นี่วิธีการลง ดีนะไม่ลงใบบัว ไอ้วัว
มันลงใบบัวมันเหยียบใบบัวได้อะ เอาเชี่ยกูเหยียบได้
นี่ที่ไหนเนี่ย นี่คือโอ้โห เต้ไปดูหลังนี้เขาสุดยอดมาก
โอเคขอหมดเลย
เขาให้ข้าวแค่อันเดียว
โอ้เย่เขาให้เอามาปั๊มปั๊มเหรอ ทำไมวะ
ข้าวมีไว้กินไม่ใช่เหรอ
มันมีแต่
งั้นข้ามสะพานไปก่อนนะโอ้โหสะพานสุดยอดมากเต้
ยังไงวะเฮ้ย
มาดูดิ
ไอ้สะพานห้าง สะพานอะไรไม่รู้
ฮึบโอ้
แท็กมาก็ได้นะ
เดี๋ยวผม เออ
แท็กมาก็ได้นะ
ผมไม่ต้องแท็กแล้วผมบินรอคอย
เยอะ เอ้ยเราไม่ได้ง่วงไม่ใช่เหรอเหยียบไอโบโดดไปก็ได้เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้
โดนไกลโดนไกลไหม
เอาจริง ถ้ามันยากขนาดนั้นมึงไม่ต้องหลบไปบวกกูว่ามึงว่ายน้ำไปกว่า <laughs> มึงว่ายน้ำเลยไหม
ได้เลยเดี๋ยวเขาจะขึ้นไปบัวด้วยเขาจะโดดไปด้วยเลยวะ
นี่คือจุด save
ว้าวกูโดดมาแล้ว
ได้กระดาษมาเฮ้ย เฮ้ย
นี่อะไรอ่ะ
เฮ้ย เอาไปอ่านดิ อ๋อ เอาไปนี่
อย่านะนายกล้ากูหำใหญ่ <laughs> ไม่ใช่
หำเล็กกูหำใหญ่กูหำเล็ก
กูหำเล็กกูหำใหญ่กูหำเล็กกูหำใหญ่กูหำเล็กกูหำใหญ่
เอ้ยตลกว่ะ
กูหำเล็กกูหำใหญ่กูหำเล็กกูหำใหญ่
อันนี้
เฮ้ยมันมีรถไฟนะไว้ทดสอบเหยียบแป้นนั้นเนี่ยแบบ
ใส่ของ
เหยียบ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 ทำไม มันต้องทำงี้แบมดูเดี๋ยวแบมดู ดูสูตรกูด้วยแบมดูดูแท็กมาแท็กมา
ทำไงวะ
ดู
เดี๋ยววะเออไปเลยไปเพื่อน ทำยังไงวะ อืม